เช้าเช้าเก็บผักขายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาผักไปส่งลูกค้าเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะเราจะมา พันยอดบวบนะคะ ตอนนี้บวบของเราตรงนี้นะคะได้ หนึ่งเดือนแล้ว มีอายุหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็เริ่มออกยอดเยอะแล้วก็บางส่วนนะคะ ก็ มีดอก เริ่มมีดอกแล้วก็มีลูก บ้างแล้วนะคะ มีดอกมีลูกบ้าง แล้วเราก็จะมาเก็บเก็บยอดที่มันเลื้อยออกมาแบบว่าในลักษณะแบบนี้ค่ะ ยื่นออกมานอกเหนือจากตาข่ายนะคะ เราก็จะมาช่วยเขา เก็บยอดเพื่อที่จะพันตามตาข่าย ทำงานในสวนเกษตรของเราอย่างนี้นะคะ บางทีก็ เสร็จจาก พันยอดเสร็จก็ ไปขุดดินเตรียมแปลง แล้วแต่ว่าเราจะปลูกอะไรบางทีเราจะปลูกของเล็กๆน้อยๆไว้อยู่ไว้กิน ในสวนในบ้านของเราเองนะคะ ลักษณะอย่างนี้เราก็สามารถพันไว้ได้เลย อันนี้เราก็ พันได้เลย ค่ะแล้วก็ พันยอดเขาให้เขาเลื้อยขึ้นไปหา แสงได้เลยนะคะ ให้เรียบร้อย ค่ะ พันได้เลย ค่ะ ที่ยึด จะได้เลื้อยไปตามตาข่าย ครับผม
โอ้โหตัวตัวค่ะ เนี่ย
เรามีผู้ช่วยครับผม
ไปเห็นมึงพูดตัวผู้ชายป่ะ
เป็นไรนะครับ
ไปเห็น บัวคู่มึงตกสงสาร
อะไร
มันมีตาลิ้น มันไม่ได้ตกสงสาร
เหรอ เหรอจริงเหรอ
มีตาลิ้น ไม่ได้ตกสงสารแล้วมันจะได้ตี
ที่สวนของเรานะคะ เราจะพันยอดผักต่างๆอาทิตย์ละครั้งนะคะ ประมาณอาทิตย์ละครั้ง หรือถ้าเราเจอยอดไหนที่มันยาว มันยื่นออกมาเราก็พันได้เลย ไม่รอถึงสัปดาห์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา แต่ว่างาน นี่ค่ะ อันนี้ ออกดอก ออกผล สวยงามค่ะ ยอดใหญ่มาก ยอดใหญ่มากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นะคะ งามแห้งค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งไกลๆเด้อจ้ะ สวยมากจริงๆค่ะ นี่ยอดบวบของเรานะคะ เห็นยอดก็รู้สึกดีใจแล้วนะคะ มีแต่ยอดใหญ่ๆยังไปได้อีกนะคะ สวยสวยสวย ด้านนี้ก็สวย ตอนนี้เราพันยอดบวบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ